สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุมสุขคนมณีดีใจหลาย วันนี้ดีใจมากนะครับผมมาเลยมาเลยมาเลยไปเลยจ้า วันนี้ดีใจมากนะครับ พี่น้อง โตเกียวมิวสิกทำการแสดงกลุ่มปิดครับพี่น้องบ้านฮักต่างๆ แฟนขาแฟนเพลงมากับบทิมปะปาพี่น้องเมื่อที่ล่ะ วันจริงบ้านฮักน้องสกาย เอาพิซซ่านะครับ ผมมาให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกินนี่เลย food support น้องสกายโตเกียวมิวสิก food support จากบ้านฮักน้องสกายปาดมาอยู่หมู่บ้านนี่กับมีบ้านฮักบ้านหยังซุปมาอยู่โดนๆมาอยู่เห็นหยังเอา เอาเออได้ยินไหมนี่
เอาไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเลยครับ
อ๋อ น้องสกายโตเกียวมิวสิกนะครับผมบ้านฮักเป็นพิซซ่าแบบนี้เลยนะครับ
พิซซ่า
เป็นพิซกินเป็นไหมพิซซ่า
กินไม่เป็นครับกินเป็นแต่ข้าวเกรียบ
<laughs> แล้วก็บ้านต่อไปครับพี่น้อง บ้านต่อไป food support เป็นร้านน้ำนะครับ พี่น้องเป็นร้านน้ำชากาแฟนั่นนี่นู่น จากบ้าน food support เต้าหยี น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกไม่รู้จอครับแต่พูดดีใจมาก มาถึงโรงละครปุ๊บ ร้านอาหารเต็มไปหมด แล้วกินฟรี กินฟรีตลอด กินฟรีตลอดงานพี่น้องสำหรับทีมงานโตเกียวเนาะร้านหนึ่งไปแล้ว ร้านสองไปแล้วไปดูร้านสามร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ซ่อมรถโอ้ไม่ใช่ อันนี้มันรถเราดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้ลืมมันเป็นสีเหมือนกันไงเหลืองๆเหมือนกันไง
เหลืองๆเหมือนกันโอเค
อันนี้ร้านบ้านของบ้านฮักสี่เต้า บ้านฮักสี่เต้าเป็นเมนู ไก่ทอดเกาหลี and เม็กซิกัน
ว้าวก็คือเป็นอะไรเอ่ยเป็นไก่ทอดเกาหลี
FC ของครูกีตาร์อาร์ตวีฟบอลจัดไก่ทอดอย่างนี้มาเลยครับ ดู ดู โอ้โห น่ากินมาก
เป็นไก่ทอดไม่ธรรมดานะไก่ทอดเกาหลีด้วยนะ
เกาหลี and เม็กซิกัน
ว้าย
ป๊าดบารมีหัวมาก ขอบคุณ FC เด้อบริบอปาบรอบนี้คืออบอุ่นมาก อบอุ่นจริง ๆ ไปบ้านต่อไป อันนี้บ้านครูกีตาร์เช่นเก่าเช่นเดิม
สามอันนี้จะเป็นสาม
อ๋อมีสี่เต้า
อันนี้สี่เต้า อันนี้
สี่เต้าสามเต้า เอ้า คนอย่ามาหลายเต้าใส่นมแหมคนละเต้า
บอแมนบอแมนบอแมน
บ้านฮักสามเต้ากีตาร์บอลเวฟ
แมน
เดี๋ยวพี่น้องป๊าดเมนูอย่างนี้
เมนู
แซบติดล้อเป็น
เหล่ามาม่าเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลี มาม่าขี้เมา ข้าวกะเพราหมูสับ ไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายชีส อาหารเยอะมากวันนี้ เยอะเกินจริงครับพี่น้องดีใจร้ายกะบ้านฮักต่างๆ คือชื่นชมเลยนะครับพี่น้องชื่นชมเลยที่ FC แต่ละทีมแต่ละบ้านไม่บอถิ่มบอปากันรอบนี้กะ EP 38 เนาะผีปอบหรือว่าปอบแลนด์ก็ดีใจมากนะครับผมคือมองไปดูแบบอันขั้นแรกขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ดูแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมัน
ไม่ได้มีเท่านี้นะคะบอสมีด้านในอีก
เออ
ใช่
ด้านในก็มีอีกใช่ไหม นอกจาก 4 ร้านนี้แล้วแล้วจะใครจะกินหมดอ่ะเธอ
นั่นน่ะสิ แต่ส่วนตัวบอสคือประทับใจ
ไม่ ตอนนี้ข้างนอกขายดีมากแล้วข้างในคือไม่มีใครแตะเลยตอนนี้
<laughs> ไม่ข้างในก็ขายดีเช่นกันค่ะใช่นี่ลองแวะมาดูเร็วๆเร็วๆเร็ว
หรอ โอ้โห
แอบไปดู
อันนี้ก็เป็น food support จาก น้ำส้มจากแม่รุ้ง
อ่า
พี่แพรวบ้านฮัก support เต้ายูริ
อืม
ข้าวเหนียวหมูทอด
อืม
food support อุ้ยอะไรอย่างของหวานหรอ อย่างเงี้ยควรติดข้างบนไหมอะ เป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็น
ของหวาน
อ๋อเป็นขนมจีบซาลาเปา
อ่าขนมจีบซาลาเปา
ขนมจีบซาลาเปาพี่น้อง เนี่ยจาก พี่สู่พี่เจอ๋อมันขึ้นติดรุดแล้วพี่น้องกาวรุดแล้ว
ดูซิไม่ธรรมดา
แท
ว้ายเป็นขนมจีบซาลาเปา
น ใช่อย่างนี้เลย
อ่า
ราดซอสเหมือนลอดช่อง
เหมือน เหมือนลอดช่องเลยเนาะ
แม่ต้องกินขึ้นหลายถึงมือนี่
แม่เรียกว่าแม่เขาคอดกับแม่นกวาสิบ่กินเขาแม่แล้วโอ๊ยแม่จะกูเสียจังได
แท็กซี่กินอย่างเนาะ ข้าวดอกพี่ต้องได้แซ่บๆ
สุดยอดเลย ต้องเป็นบารมีของบอสเนาะ
ป้าพี่น้อง
เอาจริงๆนั่นน่ะ
อืม ถูกต้องไหมพูดคำว่าถูกต้องก่อน
ถูกต้อง
เดี๋ยวแม่ขอซาลาเปาได้หรือด้วย
ยังไงต่อดีมานี่
ไก่ย่าง
เนี่ย
จากร้านนี้เลย ไก่หมุนละมุนลิ้น
อืม
ได้เยอะมาก
ดูดีกี่ถุงก็ไม่รู้เนี่ย
ไก่มากกว่า50ตัว ไก่หมุนละมุนลิ้นสาขาขอนแก่น
อืม
รอบเมื่อก่อนก็มา รอบนี้ก็จัดเต็มนะครับพี่น้องบอกเลยว่าครับอีวะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
มาส่งท้ายคลิปค่ะบอสไปเลยต้น
ดีใจมาก ที่ห้องไห้พี่น้องประทับใจภูมิใจหลาย ซื้อบัตรเด้อ มือแรกดีเรียนแล้ว
อืม
EP 38เจอกันตอนเย็นจ้า